คนไข้ที่เตรียมตัวเตรียมใจเนี่ยจริงๆก็จะต้องเตรียมใจตั้งแต่ช่วงที่ไตเราทำงานเหลือประมาณ 30-20% การเตรียมตัวเตรียมใจเหล่านี้ก็น่าจะต้องเริ่มต้นจากการพูดคุยกันในครอบครัวคุยกับ ลูกหลานหรือว่า สามีภรรยาว่าเราจะต้องใช้เวลากับการรักษาวิธีนี้เป็นเวลา 4 ชั่วโมงต่อครั้ง สัปดาห์ละ 3 ครั้งมันก็จะต้องมีการรบกวนต่อการทำงานของเราแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นการเตรียมใจตั้งแต่แรก แต่ว่ามันมีเวลาเตรียมตัว บางคนมีเวลาเตรียมตัว 3 ปี 5 ปี ก็คุยกันวางแผนชีวิตกัน อันนี้คือการเตรียมตัวขั้นที่ 1 เมื่อถึงเวลานั้นมาถึงว่าเราจะต้องเข้าสู่การรักษาด้วยการฟอกไตแล้ว สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวน่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อม จิตใจเราต้องมีความเข้มแข็งว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นโรคระยะสุดท้ายเรายังสามารถมีชีวิตอยู่ได้ต่อไปอีกเรื่อยๆ การที่มีจิตใจที่เข้มแข็งไม่ซึมเศร้านี่เป็นเรื่องสำคัญมาก การที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ ก็จะได้ผ่านไปได้ ส่วนการเตรียมร่างกายเนี่ยจริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่าก็ไม่ควรจะทานอาหารแบบตามใจตัวเองนะฮะ คนที่ทานเค็มจัดๆ คนที่ดื่มน้ำอาจจะต้องเปลี่ยนนิสัยตัวเอง ให้มาทานน้ำเปล่า น้ำที่ไม่มีพวกฟอสเฟตหรืออะไรมากมาย อันนี้ก็เป็นการเตรียมตัว เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เรามาฟอกเนี่ยหมอกับพยาบาลก็จะต้องเหนื่อยในการที่จะต้องเอาไอ้ของเสียเหล่านี้ออกจากร่างกายของคุณมากกว่าคนปกติทั่วไปนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อฟอกเสร็จแล้วใจเราร่างกายเราก็ยิ่งต้องเข้มแข็ง เพราะว่ามันเหมือนกับเราไปถูกเข้าห้องซาวน่าอะไรเงี้ยน้ำมันหายไปทีเดียว2 ลิตรภายในเวลา 4 ชั่วโมงเนี่ยมันเหมือนเราเพลียเราเหนื่อย การเตรียมใจเตรียมร่างกายหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญ ครอบครัวก็ต้องช่วยนะกลับมาเราอาจจะเหนื่อยเราอาจจะต้องนอนพักในช่วงบ่ายวันนั้นสักประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงเหมือนเรางีบสักหน่อยนึงเพื่อให้วันรุ่งขึ้นเรากลับมามีกิจกรรมได้ตามปกติ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมใจในการฟอกก่อนและหลังการฟอกไตนะครับ